วันนี้นะคะกับรายการอย่าฟ้องแม่เราอยู่ที่ไหนคะพี่บอม
เราอยู่กันที่วนิดาฟาร์มนะครับผมสมุทรสาคร
สาคร
วันนี้มาสนองนี้พี่บอม
ใช
วันนี้เราจะมา
่
challenge กันที่บ่อตกปลา คือจริงๆพี่บอมพี่บอมตกปลามานานแล้วเนอะ
ก็คือต้องตกตั้งแต่เด็กๆแหละ ก็ชอบตกปลาแล้วก็
เอาอินดี้ไปด้วย
พอดี
ก็วันนี้เนี่ยไอเดียพี่บอมเลยเนี่ย
ใช่ อ่า
ทำไมพี่บอมต้องเลือกที่นี่ด้วยอ่ะ
เพราะว่าที่นี่นอกจากเป็นบ่อตกปลาที่มันใหญ่มากแล้วก็เป็น
ใหญ่มาก
เป็นบ่อที่มีปลาเยอะมากหลายชนิดนะเนี่ยมันมีอย่างอื่นก็คืออาหารที่นี่อาหารเขาบอกว่าเด็ดมาก
แล้วเขาไม่ เฮ้ย มันน่ารักมากเลย เพราะมีห้องรับรองแบบ
ใช่
แบบรายวันมีแอร์
อย่างก็อยู่มาลดีฟ
เหมือนอยู่แบบมีเหมือนรีสอร์ทอะสามารถนอนค้างได้ด้วยก็คือสบาย
อ่าใช่ นั่นก็คือ
ชิลมากดีมาก
นั่นก็คืออีกสาเหตุเลยที่ที่อยากให้มาที่นี่เพราะว่าแอร์จะได้สบายด้วยไง
ไม่งั้นไม่มาไม่งั้นไม่มาชัวร์
ใช่เพราะเดี๋ยวแอร์ไม่มาอีก
ไม่ไม่ไม่มีทางมาแน่นอนใช่
แต่ ก่อนเราไปแข่งกันอะก่อนไป challenge ขอกินข้าวก่อนนะบ้าหิว
ได้
เฮ้ยอาหารที่นี่เขาอร่อยหิวแล้ว
จะได้มีแรง
ไป
ใช่
หิวเหมือนกัน
ไปเถอะ นี่นี่ตกมาตั้งนานแล้วสักตัวยัง
ก็อ่ะ
ไม่ได้เลย
เห็นลากไปอยู่ทุกที่เลยเนี่ย เที่ยงแล้วนะคะ ก็ต้องมากินข้าวเราจะได้มีแรงไปทำ challenge เรา
ครับผม
ใช่ปะเริ่มเลยไหมง่าย
จะบอกว่าอ่ะที่เนี่ย
ๆ
Vanida Farm เนี่ยถ้าที่เห็นมาจากในแบบตามตามโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
อาหารเขาน่าทานมาก
เอางี้เดี๋ยวเราก็รีวิวผัดกันรีวิวกันคนละจานเลยเพราะว่าอาหารมันเยอะมาก
โอเค ได้แน่ยูอยากทานไหนที่สุดยูบอก
แล้วก็ แอลขอจองก่อนจะกินปู
ยกไว้อันนี้
ไม่ได้ แอลจองแล้วจะกินดองไอ้กระดองมัน
ก็กินอะไรนะพูดไป
กระดอง
ห้าสี่สามสองโอเค
มีงอหู นี่ดู
อะไรอะไร
ไข่ปูนะจ๊ะ
ปูปูนี้เป็นปูทะเล ปูทะเล
ปูทะเลอันนี้ เราก็จะเอาอันนี้
กินไม่เป็นอ่ะมันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
เอออันเนี้ยควรลอง
แล้วก็คือคลุกไปอย่างนั้นเลยเหรอ
คลุกไปอย่างนี้เลยจริงๆ ถ้ามีข้าวนะคลุกข้าวเดี๋ยวเรามีเรามีข้าวผัดปูมาอีกใช่ปะแต่เราหิวเราไม่รอ
ข้าวข้าวผัดปูเหรอ
มาอ่ะอ่ะ
ชิมชิมครั้งแรก
นี่อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอานี่ไม่เคยกินปูปูค่ะ ให้นิดเดียวนะ
เฮ้ยเอานิดเดียวน้อยกว่านั้นอีกเอาไม่เอา
นี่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 
รู้สึกถึงแบบหาดทรายอ่ะ แล้วก็
มันกินเลยเหรอ
กินเลยอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วคลุก คือส่วนที่เด็ด
ไม่ไม่ไม่กล้าเป็นการแบบสลอนิดนึง
เหรอ
ก็คือทะเลแล้วก็ทะเลเลยอ่ะ
อืมอร่อย
หน้าหน้าแบบอุ้ยอุ้ย
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือแบบแหลมมากเลย
นี่หมูกรอบ ต้องจิ้มก่อน ต้องกรอบนะ อือหือ
อืมได้ยินเสียงถึงนี่
โอ้โห
รวบที่มาเป็นอันนี้ไม่เคยทานเมนูนี้มาก่อนเลยอ่ะเป็นปลาทูชุบแป้งทอดอ่ะ
ยังแควบ
เออเป็นครั้งแรกที่ลองทาน
น่ากินนะ
กินทั้งก้างได้เลยเหรอ
กินทานได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าโอ้โหทั้งหมดเลยโอเค หืม กรอบนอกนุ่มใน แล้วรสชาติของปลาทู
อืม
นี่แล้วเราทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เราเอาน้ำจิ้มอ่ะ
โอ้โห
เป็นคนที่กินน้ำจิ้มเปลืองที่สุดในโลก
ดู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 
บ้านเนี้ย ในกุ้งดองใช่ปะ
ครับกุ้งดอง
มา อร่อยไหม
อยากกินลาบ
เอาเลย
สดมาก
ลาบลาบทอด
เธอให้คนอื่นกิน
อันนี้คือ
ไม่
บ้าง
จะจิ้ม
ก็เนี่ยให้
สิ
เอง
จะหยิบให้เรา
ลาบหมูทอดกรอบนอกนุ่มใน อืม อร่อย
กุ้งสะดุ้งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมโทนปะ
ใช่เทียมโทน
กระเทียมโทนด้วย ดูนี่ดูดิ
เทียมโทนดองปะ
โห หืมสดมากกรุบกรุบ
กรุบมาก
epic
กินแกงส้ม ไม่เป็น คนกินไม่เป็น มารีวิวครับ
เฮ้ยอร่อยจริง ชิมน้ำอร่อยไหม
อุ้ย ไม่เคยกินแต่อร่อยนะเนี่ย โอ้
ของโปรดเลยนะเนี่ย
อ่ะนี่ครับปลาหมึก ผัดกะปิ
ขอจานขึ้นมานี่หน่อยมันไม่ถึงอ่ะ
อือหือ อร่อยมากอร่อยจะมากจริงๆจะจะจะ
อร่อยจะมากคือจะ
ไม่ไม่มันไม่สวยป่ะ
มากเลย โอ้โห
โอ้ยมีหอย
อื้อหือ
อันนี้หอยจากที่นี่ ตรงนู้นอ่ะ เป็นเลือกมาเมื่อกี้
ไหน
พี่นี่อร่อย
เอาตัวที่สี่จากข้างล่าง
หยิบมาให้ตักมาให้ตัว
พี่บอมดูเลย
You you try this one first.
อร่อยมาก
ไออินดี้อ่ะ
คืออยากจะ confirm เลยนะคะว่าที่นี่นะ Vanida Farm เนี่ยคือมาทำ activity กับครอบครัวก็ได้ มาตกปลาก็ได้ แล้วคือเอาเนี้ยไม่ต้องตกตกปลาก็ได้ มาทานแค่ร้านอาหารที่เนี่ยคือแบบเป็นแบบ ต้องมาจริงๆ อร่อยทุกอย่างสดทุกอย่างแล้วก็ นัวทุกอย่างเลยนะ
อืม
ควรมามากๆเลยค่ะ
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริง ๆ อันนี้แนะนำเลย confirm ว่าผ่านค่ะ
เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของบ่อกันครับผมพี่เก๋นะครับเราจะมาถามว่าที่นี่มีปลาอะไรยังไงบ้างมาพี่เก๋สวัสดีครับโหนั่ง เขา นี่ไม่รู้ตัวเลยนะใช่ไหมไม่ไม่รู้ตัวเลยพี่เก๋ Vanida Farm นะฮะทีนี้เปิดมากี่ปีอะไรยังไงแล้วขอเล่าให้ฟังอีกนิดนึง
ค่ะ เอ่อ จริง ๆ บ่อตกปลาเราเปิดมาเกือบ สี่ ปีนะ แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยเราเปิดมา
อืม
สองปี พร้อมกับบ้านพักค่ะ
อ๋อ พี่เก๋ที่นี่มีปลาอะไรบ้างปลาหลักๆก่อนเลยคือ
กะพง
กระพง
กะพง ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ค่ะ ปลาดุกทะเล ปลาสละ ปลาสาก
อ๋อ โอ้โหก็คือจริงๆก็คือเหมือนปลาธรรมชาติทะเลเลยอะใช่ไหม
นะ อ่ากะมง ใช่ ที่นี่เราเนี่ยไม่ได้จำกัดเหยื่อเนาะ จะตกเหยื่อปลอม เหยื่อเป็น หรือว่าจะตกเป็น
ว่าไอไอเหยื่อเล็กๆอะนะแบบ
ใช่ๆที่เป็น
แบบเขาเรียกว่าสปิวหรืออะไรอย่างนี้หลักๆก็จะมีสามอย่างใช่ไหมที่เขาตกกันก็คือจะเป็นเหยื่อปลอม
อาใช่ ใช่ กุ้งเป็น
แล้วก็กุ้งเป็นก็คือว่าใส่ทุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเป็นเหยื่อกุ้งตายเป็นพวงๆตกพวกปลาเล็กๆโอเคงั้นเราเอาตรงนี้ไปเป็นเกมเลยแล้วกันครับผมเราก็จะเอาสามอย่างเนี้ยมาเล่นกันนะครับว่าเราจะใครจะได้อุปกรณ์แบบไหนเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
ค่ะ ใช่ๆ ที่เบ็ดเป็นพวง ๆ ใช่ ปะค่ะ
ครับเมื่อกี้ก็ไปถามพี่เก๋มาละว่าที่นี่มีการตกปลาแบบไหนบ้างหลักๆก็มีสามแบบนะฮะอย่าง
นอนเลยได้ไหม
ฮะ
นอนได้ไหม
นอนไม่ทำเพราะมันทำกิจกรรมก่อนแป๊บนึง
อ๋อเราต้องแข่งเหรอชิลมากเลยอะ
อย่างไอ้ยรู้ <laughs> อย่างที่หนึ่งก็คือการตกปลาแบบเหยื่อปลอมรู้จักเหยื่อปลอมไหมเหยื่อปลอมเป็นไง
ที่ไม่มีชีวิต
เอออืมอืมก็ใช่แหละ โอเคก็คือเหยื่อปลอมเป็นเหยื่อที่แบบมนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยจะเป็นแบบยางหรือไม้อะไรอย่างเงี้ยคนที่ได้เหยื่อปลอมเนี่ยคือต้องเหนื่อยสุดเพราะว่าต้องคอยตีตีแล้วหมุนตีแล้วหมุนคือมันเป็นกีฬามาก
<laughs> เพราะมันว่ายเองไม่ได้ ไม่เอาดีๆอันนี้ถามเพราะไม่รู้แอมไม่เคย ไม่ได้กวนตีน
อ่า
อันเนี้ยไม่ได้กวนตีนแล้ว
อ่าก็คือ
ถามเพราะว่าไม่เคยตกปลา
อันยาที่เป็นรัวรัวเขาเรียกรัวคือหรือหรือเหยื่อปลอมเนี่ย
รัวคือลง รัวเลยป่ะ
เออรัวเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละก็ต้องตีไปเรื่อยๆเว้ยจนกว่าปลาจะกิน
อ๋อเพราะมันเพราะว่าอันที่มีชีวิตมันก็จะว่ายของมันเอง
ใช่อย่างที่สองก็คือเป็นเหยื่อสดเหยื่อเป็นใช่ไหมครับก็เป็นแบบตีทุ่นอย่างที่สามก็จะเป็นแบบเป็นแบบแบบเล็กที่ตกปลาเล็กเราจะตกปลาแข่งกันเราจะจับเขาเรียกว่าเอาหน้าออก
อืม แล้วปลามีส่วนมีไซส์กลางไหม
สายกลางก็ได้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ถามจริงอันนี้ไม่ได้กวนตีน
ก็คือปลาเกมอะปลา
อันนี้อยากรู้อะ
แข่งกันเถอะ เออเอาตามนั้นน่ะเดี๋ยวรู้เรื่องเองอ่ะเดี๋ยวแข่งกัน เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งครับ
ฉก ฉบ
อ่ะเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งคือ
ชิอย่าบอกนะ
เบอร์หนึ่งคือเหยื่อสด
อ๋อ สบายสุดเลยของสองคนนี้ตายแน่
โคตรขี้โกงอะ
ตายแน่แน่
แกได้แกได้เบอร์อะไร
อ่ะเบอร์สอง
เบอร์สองอย่าบอกนะ
เหยื่อปลอม
เบอร์สองเหยื่อเล็ก
อ๋อสบายชิวชิวสนุกไอ้อินดี้งานหนักแล้ว
เหรอ ดีเหรอ
เหยื่อปลอม
ทุกคนเขา
โอ้โห
เขาเตรียมตัวตกปลาใช่ปะ
อยู่อยู่ อ้วกเลยนะตอนเนี้ย
เราเตรียมตัวนอนนี่ไฮไลท์
Did you hear the sound? It made like a
โอเค Google เปิดไฟ โอเค Google เปิดแอร์
รับทราบกำลังเปิดแอร์
ตกปลาไปเลยค่ะเชิญค่ะ โอเค Google ปิดไฟ
According to Wikipedia,
ภาษาอังกฤษก็มาว่ะ
Goods is a sporting goods retailer headquartered in El Segundo, California with four hundred thirty-four stores in
ไม่เป็นไร Shut up Google
โอเค Google ขอสเต็กเนื้อสดสองที่
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
ขอเพลงของ Retrospect
อ่ะ Google หนีเลย
ไอ้ปิดไปเลยวะ
เปิดเพลงฟังหน่อยดิ
กำลังเปิดเพลงใน Youtube Music
พี่บอม เฮ้ยทำไมอ่ะเป็นอะไร
ตีเอาไว้เฉยๆก็พอไง ตีไว้เฉยๆก็พอ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวก็ว่ากัน
โอเค
อ่าเวลา
จับอย่างนี้
อ่าครับผมใช่ถูกต้องครับ
อย่างนี้นะคะ
แล้วก็เปิดหน้ารอกเวลาเปิดหน้ารอกคือเปิดแบบนี้
เปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอก
เอานิ้ว เอานิ้วเกี่ยวสายก่อนครับ
นิ้วเกี่ยวสาย
นิ้วข้างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็หย่อน
เปิดปุ๊บ
ปล่อยนิ้วชี้ที่เกี่ยวสาย พอเราเปิดหน้ารอกเราปล่อยนิ้ว อ่า แล้วสายตกลงไปนะ
แล้วหยุดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องครับ เราปิดหน้ารอก แต่เวลาเวลาเราหย่อนนะครับ อย่ายกอย่าให้คันกระดกนี้ พยายามยื่นคันไปข้างหน้าอย่างนี้
เลื่อนเข้าไปข้างหน้า
อ่า
เราจะรู้ได้ไงว่าปลามันต่อแล้วอ่ะ
เวลาเวลาปลากินนะครับ
สัมผัสได้ไง
มันจะมีกระตุกตึ๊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 กที่ปลายคัน
เราจะรู้สึกได้เราจะรู้สึกที่มือเรา
โอ๊ยโอ๊ย
หลอกแล้วหลอกสุด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กัดแล้วเหรอ
ไม่มี
ได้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 ตัวแล้ว ไปไป เก็บสายเก็บสายนิดนึงเก็บสายขึ้นมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับอ่าโอเค
มามามาโอ้ยดิโชว์กล้องดิ
อินดี้ได้กี่ตัวแล้ว You see this? You see this?
เป็นไงบ้างอินดี้
ไม่ได้เลยเลยอะ
คิดว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ดูเหมือน จะไม่มีปลาในบ่อนี้เลย
พี่แอร์เขาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ๋อมันเป็นทุ่นมันหนักเฉย มันเหมือนปลากิน ตอน
พี่แอร์เขาสองตัวนะอินดี้
พี่แอร์เขาสองตัวเดี๋ยวเราตัวเดียวก็ชนะแล้ว
อ๋อ
ตัวเดียวใหญ่ๆเลยเห็นไหมเนี่ยมันต้องกินในนี้
เดี๋ยวเจอกันว่างั้น
ใช่เจอกันสักห้าชั่วโมงนะ
สนุกมากเลย
กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วตอนนี้
สองตัวแล้วจะโดนกินไปสี่ชิ้นแล้ว
อ๋อ มันไม่ลงมันลงไม่ถึงนี่
ที่หลุดไป โหจริงๆถ้าตกเป็นนะป่านนี้ได้หกตัวแล้วแม่คิงคิงคิง
โอเค
ทำไมครับ
สวัสดีครับ
ทำไมครับ
ผมไม่รู้มาทำอะไรครับที่นี่ แต่เดี๋ยวก่อนกำลังมาเดี๋ยวคอยดูห้านาที
อ๋อ อ๋อนี่กำลังตกตกตกปลาอยู่
ใช่ใช่ใช่
คิดว่าตัวใหญ่ไหม
เริ่ม เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ปลาเก๋า โห โอ้โห โอ้ เย้
แน่
และผู้ชนะในวันนี้
คือ
เดี๋ยวก่อนเขานับจำนวนปลาไม่ใช่น้ำหนัก
อ้าวก็ได้ห้าแต้มไงตัวนี้ตัวใหญ่สุด โอ้โหดู
เดี๋ยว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 
ตัวเริ่มครับ
กรรมการกรรมการผมอยู่นี่ คุณดูคุณดูเขาเอามาจากนี่ผมไม่รับแต้มผมไม่รับแต้มครับอันนี้คืนพี่ก่อนคืนพี่ก่อน
ไปไหนอิน
ไปหาปลา หาไม่ได้สักทีแถวนี้ออกไปกลางทะเลดีกว่า
Number seven. Seven fish. Zero, zero, seven. You know.
จบเกมแล้วผ่านไปแล้วสองชั่วโมงนะครับ
ง่ายๆ
ก็ผลออกมาแล้วนะครับว่าพี่บอมได้ศูนย์คะแนน
ทีนี้ก็ได้
อือ
ศูนย์คะแนน
แอรินได้ เจ็ดคะแนน
โอ้โห มีไม่ไม่มั่นใจ
วันนี้นะคะก็เป็นการพิสูจตัวเองนะคะ ว่าตัวเองไม่ใช่ยีนด้อยของบ้านเย้แต่วันนี้นะที่สำคัญนะคะปลาทั้งหมดที่เราจับมานะคะ เราจะปล่อยเขานะคะ
ปล่อยปล่อยเปิดเลยเปิดเลย
กับทำไงอ่ะ อย่างนี้เลยนะ
ใช่ ไปทุกตัวรอดหมด
บ๊ายบายรอดหมดนะคะ
เป็นไงบ้างการตกปลาครั้งแรกในชีวิต
สนุกมากคือไม่คิดว่าแบบจะ enjoy ขนาดนั้น แต่จำได้ว่าเคยลองแล้วมันตกไม่ได้พอตกไม่ได้เราก็เราก็ไม่ชอบไง
มันรู้สึกแบบมันตื่นเต้นนะตอนที่มันมันตอนที่มันกัดอ่ะ
มัน feel แบบเอ้ยมันรอแบบ คือแค่แบบสังเกตปลายแบบคันเบ็ดมันแบบ ตึกตึกอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะแบบโอ้โห
อืม
แหมสนุกสิ
แบบ
<laughs> ก็ได้ปลาไง
ได้ปลาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมาที่นี่เนี่ยก็คือเมื่อกี้ก็ได้ทานข้าวที่อร่อยอาหารอร่อยมากบรรยากาศดีมากแล้วก็ตกปลาได้อีกด้วยก็คือทุกอย่างฟินอีกอย่างหนึ่งถูกหวยด้วยค่ะ
<laughs> ผู้แพ้ต้องโดนอะไรวันนี้แอร์เรน
ผู้แพ้ ต้องไปเก็บหอย งั้นก็ดีนี่ดีดีว่าไปคู่ไง
ไปคู่กันก็เดี๋ยวไปเก็บหอยที่ที่นี่เลี้ยงไว้เอา
ที่นี่เลี้ยงไว้
เรือไหน
เอามา
ตรงนู้น
เรือนี่นะ
เรือ
เรือนี่ไม่น่าจะรอด
ป่าแม่เดี๋ยวให้เรือ
โหเมื่อกี้เมื่อกี้ไปคนเดียวยังไม่ไหวเลยนะ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูนะคะแล้วใครที่อยากที่จะมาเอ่อมีมีประสบการณ์แบบเรานะคะก็สามารถมาที่ Vanida Farm ได้นะคะไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น information ข้างล่างให้นะคะตึ๊ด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 มาได้กับครอบครัวกับคนรักกับเพื่อนชิลมากๆเลยทีเดียว
เพราะว่าบรรยากาศดีมาก
ดีมากๆเลยค่ะแนะนำมากๆเลย
บรรยากาศดีสุด
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็พบกับเราใน อี พี หน้า
ครับ
เราจะไปเที่ยวไหนกันทำอะไรกันเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีส่วนวันนี้ลาไปก่อน
คอยดูค่ะ
ๆเจอ
บ๊า
สวัสดีครับ
กันใหม่ทริปหน้าครับ
ย
มายังเราก็สองคน
โดนทำโทษ
โดนทำโทษกัน ก็เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยก็ถือว่าเราได้ออกมานั่งชมวิวบายเอริน
เราจะทำอะไร อันนี้เขาไม่เรียกว่าทำโทษแล้วอันนี้เขามาชมวิว
เออเหมือนชมวิวเฮ้ยแต่ว่าวิวสวยเหอะทำไปเล่นไปดูดิ
นะ
เออก็เมื่อกี้ออกมาคนเดียวอ่ะก็สบายสนุก
อืมอันนี้อันนี้คือแต่ละอันแต่ละอันก็คือจะมีจะมีเป็นเชือกอยู่ใช่ไหมครับพี่
มีเป็นเชือกครับ
และอันนี้คืออายุนานเท่าไหร่แล้วครับ
มัน แยกเป็นชุดครับ จะมีสามเดือน สี่เดือน แล้วก็สี่เดือนฝ่าครับ
อืม พี่ชอบหอยใหญ่ไหมครับ
ที่ชอบมากครับ ไม่ต้องคิดเลย
<laughs> เหมือนแข่งเหมือนแข่งกันตอบอ่ะโอ้ตัว
ไม่ต้องคิดเลย
โอ
ใหญ่
้
โหคือมันแน่นมากจริงๆอ่ะ คือข้าง ข้างในนี่คือทั้งอันเลยจริงๆดูหอยของ Vanida Farm ที่นี่นะฮะ ใหญ่มากใหญ่มาก
อันนี้จะสวยครับ เพราะว่าอันนี้ผ่าแล้ว
อันนี้อ่ะ โอ้โห
โหนี่เต็มเต็มฝาเลยอ่ะ
ดูดิ นี่ทำโทษเหรอสนุกว่ะ